สบายดีสบายดี FC เบิร์ดสุขุสุคนเด้อ มื้อนี้ก็มาพบพ่อกันอีกคือเก่าคือเดิมเนาะ อยู่ใสอยู่ไหนา ฮ้อน คึม ยามแรงพี่น้อง คึมคือฝนสิตกเนาะ ใน แรงกับบ่แรงประมาณ3 โมงปลายสิเข้า4 โมงเนาะพี่น้อง ประมาณซ้ำนี่แหละ และแล้วความสำเร็จก็มาฮอดพี่น้อง วันที่รอคอย คอยที่รอวัน มื้อนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของการดำนาของเฮาเนาะ ตอนแรงพี่น้องให้สุดท้าย ให้สุดท้ายแล้วมื้อนี้ ตะกร้าพี่น้องเหลือตะกร้าตาเดียว มื้อนี้ก็ดำตะกร้าเนาะ ดำนาดำนา หลังจากที่ให้ พ่อแม่พี่น้องลุงป้านะเอามาลุกเอากาไปเบิดเลย กะเฮากระดำบัดนี้ เขายังไม่ได้เขียวนะ ทางหลัง ยังไม่ทันเขียวอยู่ ดำนาพี่น้อง มาเด้อเนาะ ดำจนหอดมือแล้วเขาก็ได้ เกือบตายแต่ก็ยังบ่ตาย ฉันยังไม่ตาย ก็ให้ก็บ่ได้ใหญ่ดอก พอดีดำ ไป มาดำสวยกันพี่น้องมือสุดท้ายเลยเนาะ ดำมือสุดท้ายแล้วก็จงเมียน หน่อยหนึ่ง จงเมียนหน่อยหนึ่งเมียนซ้ำมืออื่นเศร้าเนาะ ยังอีกแล้ว ฮะ
ไม่อยากนั่งชวนดำมา
อยากดำนา บ่ มาดำ มาดำนา
แล้วไม่จำที่ว่าดับ
มาจำจอย ดำนาสุดท้ายดำนะแม่ เต็งแล้วโตกันแล้วนี่แล้วน้ำกันนี่ จำจอย โอ้ยกุกกระไดเล่งเง่ง บ่ได้แดด มันบ่ได้แดด ดีๆเด้อกบเข่าเด้อ
จับ
จอม ดำนะแม่ แล้วพร้อมกันนี่ เจ้าหน่อยสิหาว่าเต็งแล้วก่อนเอาไว้ เอาไว้ ตัวบยานเต็งเร็วป้าตัวนะ ปักลงปักลง เต็งแล้วป้าตัวใดจอม ตัวบยานบ่
เนี่ย กลับมาแล้วแม่ เดี๋ยว
มาแม่แล้วอ่ะ
ว่ามันสูงดำนาเป็นนั่นแล้วบัดนี้ ไป เห็ดดีเด้อมึงเห็ดห่างเด้อ แดกมันเบิดกระปั้น
แดกมาเบิดกำปั้น ฉันแม่ เห็ดคือนายอีใหญ่ว่าเด้อดำหน้าบ่เป็นเลยกะ แดกมาเบิดกำปั้นวัดน้ำบก อัน เห็นแตะห้อยกำปั้น
แล้วยังทรมานได้มั้ย
ฮะ
มาแม่จ้ะ สายเงิน มาทำไม
แดด ดำดำ โอ้กกเข่าแต่
ก็เข้าห้องแล้วเบิดนี่ ก็เข้าห้อง
เออ อันดำนาเป็นอยู่นี่ เออ อันนี้ จะได้กินหมูกระทะแล้วบัดนี้ ต้องมีแหละ FC ใจดีเลี้ยงหมูกระทะนี่ ดำนาเป็นเลยนี่
มองขึ้นเบิ่ง
หมอมัมเห็ดยังกึ่งปึงอยู่นี่ ไปปักสิแม่ <laughs> ตัวเห็ดยังหูบางใหญ่นังนี่ ปักใส่ เออ ดำนาขำไปขำมา เบิดกับปัน เออ
คอกล้าแล้ว
ป้าอัดนิ้วโป้อีกนะ ดำนารุ่นนี้อัดนิ้วโป้ได้ดัน
ใช่ หลายเติบแม่คุ้มงก
ดำอ้อมตัวเองดำอ้อมไปอ้อมมาอยู่ โอ้หมออันนี่ สมก็สิได้ผัวแล้วได้นี่ดำหน้าเป็นเลยนี่ เออจำใจเด้ ฮะ ดำเป็นแล้ว ปัด ปักบองนี้
เรือลังหัวอันนี้เบิดเลยนะ
นี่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  ปักลง ยับไปอีก เออบองหันแหละเออ แล้วก็ปักบองนี่อีกก้อนหนึ่ง เออ
มาดำแท้แม่หูเพียงนะ
หูกระปู
ว้าโถบอกอันนี้เห็ดหูหนูหูหนีไปเลยเด้อ
การก็เลยให้เริ่มปัก
เออ มึงเห็ดกะคัก
ขนาดเราบอกให้กินหมูกระทะเด้อมามือ
ขุกมกแล้วนะขุก
มาจำใจแล้วป้าเฮาเลยเนาะเราอะ
ไอ้แล้วป่า กูแล้วก็มึงแล้วนี่บ่เห็นบ่นี่
ดำดำดำ ดำแล้วนี่มีแหละ FC นี่เลี้ยงหมูกระทะนี่ สักสุด <laughs> สิกินจักสุด
เดียว
สุดเดียว สุดละตอนได้อิ่มบ่
ตัวอิ่ม
บ่อิ่ม <laughs> กินจักตอนซะ
หลายตอน
กินหลายตอน หิวแห้งอะไรฮะ ต้องหิวแห้งเหรอ <laughs> เออสั่นแหละ หมอน่ะยังไม่ได้ออกมาแต่หู
คนเจาะหู
คัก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 
ดำหน้าดีกว่า
ว่าเขาข้อก่อน สปานเพิ่นมาเลย <laughs> เอองัวกินเบิดเลยแหละ พอได้กล้าเนาะมันยากกล้า ไปดำนาต่ออีก ฝนตกเลยพี่น้องฝน เงียบๆเลย ฝนเงียบๆเลยพาห้องฮือๆเลยเนาะ
เทมาดำเทไปนี่ไว้ ไว้ไปถ่ายสีดำนี่ขึ้นนี่ สีดำใช่ สีต่อ
เป็ดน้อยก็หากินขี้กระเดือน
ถ่ายเช้าขึ้นที่ได้ คือจะดำคือเจิงคือสุก
ตอนเข้า
ไก่ก็เพราะไก่เป็ดก็เพราะเป็ด
เออดำรถใส่ดำรถ
ดำ <laughs> ดำไก่หมูลิ ปักได้กกหนึ่งเลย
แข็งนี่มันแข็งลิ้นห่างไปห่างมา บ่ออกจะเข็ด
ภาพสวยงาม
สบายดี
คนดุ
สวัสดี
<laughs> สบายดีเหรอ โอ้เป่าจินหน้าใหญ่คือลีเนาะนี่
แล้ว
เยี่ย หน้าใหญ่กว่าหมูลีนี่ ตอนนี้ฝนกำลังลงพี่น้อง คักแน่เนาะมันนี่เนาะ สิบ่ได้ดำนาแล้วเนาะดีใจแล้วเนาะ
ยัง
ยังอีก
ไม่ได้เกี่ยวข้าว
ยังไงแกอ้าวเกี่ยวข้าวมันบ่ได้ยากคือดำนา ดำนาแล้วก้มไหล่เจ็บแอว ม่วนแล้วเนาะบัดนี้เนาะ เออ <laughs> เออเราอะ ดำนาสิแล้วล่ะเออ มื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายแล้วเออ ให้สุดท้ายเออ มีแต่มื้ออื่นเศร้ามาซ้ำนะพี่น้องตอนนี้ก็ ฝนลงเลย
สั้นเนี่ย
เอาซ้ำเศร้าเด้สนะอันนี้มันตอนแรงเลย ภาคห้องฮือฮือเนาะ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อฝากพ่อแม่พี่น้องกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เนาะที่สำคัญก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสาวปอห้วยยาง ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ให้กำลังใจกันมาตลอดเนาะและก็บ่ข้ามโฆษณาของสาวแมงปอก็ขอบคุณ FC หลายๆเด้อ มื้อนี้ก็มาฮอดจุดสำเร็จเนาะพี่น้องกับการดำนามือสุดท้ายของเฮาเนาะ <laughs> หลังจากที่เราคอยมาโดนแสนนานเขาก็ได้ เมื่อย สิตายเนาะปีนี้ หนักหน่วงเพราะว่าจ้างกับบ่มีคนมาปีกายยังว่ามีคนมาเนี่ยปีนี้บ่มีคนมาเลย ก็ถือว่า ภารกิจ ปีนี้การดำนากะผ่านพ้นไปโดยดี เสร็จสิ้นเนาะขอบบุญขอบคุณ ขอลาพี่น้องเพียงส่ำนี้เด้อเพอตอนนี้ฟ้าฝนกำลังตกบางทีก็มีพาแมบเลื่อนน้ำเนาะเฮากะย่านแน่อะไรพี่น้อง ไปก่อน